พบกับลุงมานพ กับป้าหน้าที่คนเก็บเบอร์รี่ประเทศฟินแลนด์นะครับลุงมานพก็มานั่งริมน้ำท่าน้ำ เอาเรือไปจอดเติมน้ำมันเรือไว้เรียบร้อย แล้วแกมานั่งที่ท่าหัวสะพานท่าน้ำ เอาเบ็ดมาหย่อนเล่นๆ <laughs> เอาเล่นๆ พอดีนกนางนวลบินมาลอย แล้วก็ลองโยนอาหารให้ เขาก็มากินนะฮะเดี๋ยวดูกันดูนกนางนวลกันนะครับ สวัสดีครับพบกับลุงมานพนะครับวันนี้แดดร่มลมตก ก็เลยมานั่งริมน้ำนกนางนวลมาขออาหารกิน เตรียมขนมมากิน นกบินมาขอ โอ้ย <laughs> กล้อง ดูนะ ไม้ใกล้เอง มาใกล้มาก เอามาดิ แย่งกันเลย3ตัว เอาเบ็ดมาวางเล่นๆแต่มาเลี้ยงนกนะครับ ต้องร้องเพลงอยากได้เบ็ดสักคันพบเหยื่อ มาลอยคออยู่ใกล้ เรานั่งนิ่งๆเขาก็มา นกนางนวล เดี๋ยวเอาเพิ่มเดี๋ยวรอแป๊บนึง คนไม่ต้องกินหรอกเนี่ย ให้นกกินหมด เขาไม่มาเหรอใกล้เกินเหรอกลัวเหรอ ให้กินแล้วกลัวไหมอ่ะ แต่มือซ้ายขว้าง ไม่ถึงครับ เดี๋ยวดูใหม่ไปไกลๆหน่อย ปึ๊บนานโฉบ ปั๊บ นี่ ขนมเค้ก 3-4 ชิ้น นกกินหมด <laughs> คนไม่ได้กินแล้ววันนี้ เดี๋ยวกลับไปกินข้าวบ้าน ครับดูวิวนะครับ กล้องวูบวาบหน่อยนะเพราะว่า <laughs> ขว้างขนมให้นก ปึ๊บลงไหม ไม่โฉบ เราขว้างไปไม่ไกลตัวใกล้เกินไปก็กลัว ปึ๊บ อิ่มแล้วเหรอ เค้กกล้วยหอมนะ มันไม่ลอย มันไม่ใช่ขนมปัง เป็นขนมเค้กมันจม เอาเอา อ๋อ จมก่อน อะไรวนเดี๋ยวติด เดี๋ยวก็ติดใจละ โอ้อ๋ออ๋ออ๋อมาเก็บตก เก็บตก เก็บตก พอแล้ว โอเค อิ่มแล้วมั้ง ขนมเค้กตั้ง4ชิ้น โอเคครับ ชมวิวกันนะครับ ชมนก ชมไม้ ชมน้ำ